ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น 5 ราศีใดมีดวงรวยสนั่น มีเกณฑ์ถูกรางวัล เป็นเศรษฐีข้ามคืน 1. ราศีเมษ การงานใหญ่ๆเข้ามาตลอด ผู้ใหญ่เชื่อใจ หรือมีคนสนับสนุน ถือได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้น ต้องทำทุกอย่างแข่งกับเวลา คิดจะประมูล หรือแข่งขันอะไร ต้องใจถึง กล้าได้กล้าเสีย งานนั้นจึงจะประสบความสำเร็จ ส่วนการเงิน มีเงินเข้ามาตลอด ซื้อขายแลกเปลี่ยนมีกำไร มีโชคลาภดวงดีกับอายุ วันเดือนปีเกิดของตัวเองให้โชค ความรักตามใจทุกคนในครอบครัว อยากไปเที่ยว อยากไปกินอะไร ก็เต็มที่ คนโสดมีโอกาสพบรักกับผู้ใหญ่ที่มีฐานะเข้ามาในชีวิต ด้านสุขภาพปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแขนขา 2. ราศีตุล การงานเข้ามาตลอด และยังคงต้องเดินทางเกือบทุกวัน ได้ดีปลอดภัย มีงานใหญ่เข้ามาอยู่เสมอ มีชื่อเสียงแต่ต้องทำด้วยตนเอง ส่วนการเงินใช้จ่ายเยอะ แต่ก็มีเงินเข้าตลอดทุกวัน มีโชคลาภดวงดีกับบ้านเลขที่ให้โชค ความรักต้องช่วยเหลือทุกคนในครอบครัว การสนับสนุนพากันไปท่องเที่ยว และทานอาหารอร่อยในช่วงวันหยุด คนโสดจะมีคนฐานะดี ใจบุญ อายุมากกว่า เข้ามาในชีวิต ด้านสุขภาพ การพักผ่อนน้อย ต้องหาเวลาพักผ่อนให้มากขึ้น มิฉะนั้นอาจป่วยได้ 3. ราศีธนู รอบคอบเรื่องการงาน บริวารมักสร้างปัญหา หรือการออกงานของใคร เราจะต้องรับผิดชอบในหน้าที่แทน เพื่อให้งานสำเร็จ ส่วนการเงิน คำนวณเรื่องของการเงินอยู่ตลอด แต่ก็หาเงินได้ มีเงินเข้ามา มีโชคลาภ ดวงดี กับรหัส ATM ให้โชค ส่วนความรักยังคงต้องห่างไกลกัน หรือมีสาเหตุในเรื่องของการงานที่ต้องรับผิดชอบ จึงทำให้ไกลกัน คนโสดยังไม่พร้อมมีใคร ด้านสุขภาพเอาใจใส่เรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อ 4. ราศีเมษ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆในเรื่องของการงาน นำมาปรับปรุงและแก้ไข เพราะเชื่อว่าจะได้ดี มีโอกาสทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง คนที่มีงานประจำแล้ว กำลังมองหางานเพิ่มเติม การเงินหาได้ใช้คล่อง เรียกว่าเข้าซ้ายออกขวา ดีที่เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องการเงิน พูดคุยอะไรกับใครก็ค้าขายเก่ง มีโชคลาภกับ3ตัวท้าย หมายเลขโทรศัพท์ให้โชค ความรักมีปากเสียงกันบ้างเล็กน้อย แง่งอนกันนิดหน่อย แต่ก็เคลียร์ได้เพราะรักกัน คนโสดจะพบรักในที่ทำงาน ด้านสุขภาพต้องรอบคอบเป็นพิเศษ อย่าได้ใจร้อน ระวังอุบัติเหตุ ให้ทำบุญสักนิดหน่อยจะช่วยได้ 5. ราศีกุม เข้มแข็งทำทุกอย่างด้วยความเสียสละให้กับทุกคน การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้งานดีขึ้น มีลูกค้าเก่าๆกลับมาอยู่เสมอ ส่วนการเงินใช้จ่ายเยอะ ซ่อมแซมปรับปรุง รวมถึงซื้ออะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง และคนที่เรารัก มีเงินเข้ามาตลอดทุกวัน มีโชคลาภกับบ้านเลขที่ให้โชค ความรักปกป้องทุกคนในครอบครัว จับได้เดินทางพร้อมกัน คนโสดมีโอกาสพบรักในขณะเดินทาง ด้านสุขภาพเจ้าเนื้อกินเก่ง ทานเก่ง ถึงเวลาที่จะต้องออกกำลังกายบ้างแล้ว
ยิ่งตามยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ